สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นวัน ปิยมหาราชนะคะ แล้วก็ วันนี้มีงานที่วัดบุรพารามนะคะ เรา กลับมาจากงานอำเภอจอมพระนะคะ ก็มา ที่วัดบุรพารามพระอารามหลวงนะคะ วันนี้ก็มีงานทำวัตถุมงคลนะคะ พระกิ่งสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บบรรยากาศกันเลยนะคะ ข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ จะมีงานพุทธาภิเษกนะคะ ที่วัดบุรพารามนะคะ พระอารามหลวง นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านเสรีจิตตเกษม
เราเข้ามาในงานแล้วนะคะ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
นี่นะคะ
ถวายพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญครับ
พุทธพิธี พุทธาภิเษกพระกิ่งจอมสุรินทร์รุ่นที่สามนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาคงจะทำเสร็จหรือยังไงเราเพิ่งมานะคะเพื่อน อยู่ที่วัดบุรพาราม พระอารามหลวงนะคะ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรประธานกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จะเป็นพระงานนะ
ถวายท่านพระครูสมุห์ด็อกเตอร์หานปัญญาทโรวัดป่าอาเจียง โดยผู้แทนคือท่านสจธัญพรขอเรียนเชิญครับ
ก็จะมีนะคะ อันนี้พระกิ่งจอมสุรินทร์จัดสร้างพระกิ่งจอมสุรินทร์รุ่นที่สามปี
ลำดับต่อไป
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ขอเรียนเชิญ
วัตถุประสงค์การจัดสร้างพระกิ่งจอมสุรินทร์รุ่นสามเพื่อสมทบทุนสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์
พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมภริยา
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ถวาย ท่านพระ
ประดิษฐานณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เรียบร้อยสวยงามและสมพระเกียรติทั้งที่ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์และศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หลังเก่าเพื่อสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลอื่นๆนะคะ
ขอเชิญครับ
นี่คือวัตถุประสงค์การจัดสร้าง พระกิ่งจอมสุรินทร์ รุ่นที่สามนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้บริจาควัตถุมงคลนะคะ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านนุรุตเจริญพันธ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาปัญญาคุณ
ก็จะเป็นงานพระกิ่งนะคะ
หลวงพ่อพิรุณ วัดบุรพารามพระรามหลวง ขอเรียนเชิญครับ
อันนี้นะคะ หน้าพระกิ่งสุรินทร์นะคะเพื่อนหน้าตาจะเป็นแบบนี้
และจะขออนุญาตเรียนเชิญ ทั้งสี่ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้เข้าถวายพระมหานาค ทั้งสี่รูปครับ
อันนี้ก็จะเป็นนะคะเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
ขอเรียนเชิญนายล้ำเลิศพัวพัฒนาโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผ้ายัน
เขตหกจังหวัดสุรินทร์
บูชาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็มีตะขอ
ครับได้ถวายพระมหานาคสี่รูปครับ
ประกับช้างตะขอช้างนะคะ
ขอเรียนเชิญประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดสุรินทร์ขอเรียนเชิญนายเรืองวิทย์คูณวัฒนาพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดสุรินทร์
อันใหญ่ ตะขอช้างใหญ่สามร้อยเอ้ยสี่ร้อยบาทนะคะ
และขอเรียนเชิญนางปฏิราตันติรัตนานนท์
ก็ตะขอช้าง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เล็กสามร้อยบาท
เขตแปดจังหวัดสุรินทร์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนทั้งสามท่านนะเป็นพรรคภูมิใจไทย
อันนี้ก็ข้างหน้าเราก็พระอุโบสถวัดบุรพารามพระอารามหลวงนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ
ครับขอเรียนเชิญ เจเมงสายบุญครับ
อันนี้ก็นะคะ ร่วมพิธีใส่ชุดขาวนะ
ครับลำดับต่อไปพระสงฆ์ จะได้อนุโมทนาให้พรเป็น
อาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา
รับพรนะคะเรามาช่วงตอนรับพรพอดีนะคะเอฟ
จันโท ปนรโส ยะถามณิโชติระโส
ซี
ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา
พระ ให้พรอยู่ในอุโบสถนะคะ
ทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พลังสัมมาพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพ พสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตทุนทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันตโกธนวันตโกสิริวันตโกยสวันตโกบลวันตโก วันนวันตโกสุขวันตโกโหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจปัตตวะอเนกาอันตรายาเปวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิคนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโอทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะจีวเศรษฐีภวันตุเกภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสทิ ภวันตุเต
นะคะวันนี้ก็มา
สาธุโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวบทนมัสการพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธ ภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเท
ทางภควันตังอภิวาเทมิ
มิ สวาคาโตภควตาธัมโม
สวาคาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานพิธีได้กราบพระรัตนตรัยที่โต๊ะบูชาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นะคะก็จะมี
ครับผมขอเรียนเชิญท่านประนมมืออีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ก็เป็น
เชิญรถมือลงครับขอบคุณครับ
ประชาชนมาร่วมงานในพิธี
สำหรับพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งจอมสุรินทร์ รุ่นสามวาระที่หนึ่งวันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อันนี้หน้าตาพระ จอมพระกิ่งจอมสุรินทร์ใช่ไหมคะ เป็นต้นแบบ
ครับต้องขอกราบขอบพระเดชพระคุณในเมตตาบารมีขอพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโมลี
นี่เป็นต้นแบบ อันนี้ทำมาได้สามรุ่นแล้วใช่ไหม
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าวาดพระรามหลวงวัดสารลอย กราบขอบพระเดชพระคุณในเมตตาบารมีของ
อ๋ออันนี้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
พระเทพวชิรญาณโสพล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดเขาศาลาธุรธรรมจาโร
อันนี้ก็คือต้นแบบนะคะที่ทำลาย
ขอกราบ
ก็เก็บให้กับทุกท่านได้ชมได้ชมกัน คือพระต้นแบบนะคะที่ทำพระกิ่งจอม
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัด
สุรินทร์ของเรา
บุรีรัมย์
ซึ่งสร้างมาได้รุ่นที่สามนะคะอันนี้ก็เป็น
หลวงปู่อาจ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิมลมูล
รุ่นที่
ท่านพระครูสติปัญญาคุณหลวงพ่อพิ
สวัสดี
ครับสำหรับพิธีได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปด้วยความเรียบร้อย
ลืมเปิดกล้อง ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะแทน
ท่านที่ร่วมพิธีภายนอก
ผู้นำวันนี้เพราะว่ามาไม่ทัน ไปถ่ายงานที่จอมพระอยู่เลยมาไม่ทันค่ะ
รับ น้ำมนต์ได้
ท่าน
โอกาสนี้ซึ่งเจ้าที่จะได้นำไปแจก
เออถามว่า มีจุดประสงค์อะไรบ้างในการจัดทำพระกิ่งในวันนี้นะคะ
จ่ายให้กับทุกท่าน
วันนี้ท่านพิจิตรบุญทันผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ครับร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนคหบดี
ครับสำหรับวาระที่หนึ่ง
ร่วมกันสร้างพระกริ่งจอมสุรินทร์
ต้องขอกราบขอบพระคุณ
รุ่นที่สาม วัตถุประสงค์การสร้างครั้งนี้เพื่อที่จะไปสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์
ท่าน พิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระปิยมหาราชหน้าศูนย์ราชการแห่งใหม่หรือศาลากลางแห่งใหม่ที่ยังไม่มีนะครับเพื่อเป็น
ขอขอบคุณ
ค่ะ
ที่สักการะ
ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามพร้อม
บูชาของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่อนุญาต
ภริยาคือท่านธวัชชัยถาวรสุจริตกุล ที่ท่านได้กรุณาร่วมใน
ให้ความรู้เราวันนี้นะคะ